สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Passion ออกฉายในปี 2012 เป็นเรื่องราวของบอสสาวจอมบงการคนหนึ่งนะครับ เธอเล่นงานลูกน้องที่มีความสามารถโดดเด่น โดยการขโมยเครดิตผลงานของลูกน้องไป และยังทำให้ลูกน้องอับอายเพื่อนๆในงานเลี้ยง จนนำไปถึงการฆาตกรรม แล้วเรื่องราวของพวกเธอจะจบลงยังไง หักมุมขนาดไหน ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่คริสติน ผู้จัดการสาวสวย และอิซาเบลผู้ร่วมงานของเธอ ทั้งคู่กำลังดูงานโฆษณาบนโทรศัพท์อยู่ในบ้านที่หรูหราของคริสตินอย่างสนิทสนม พวกเธอทำงานทีมเดียวกันนะครับ ในการสร้างสรรค์งานโฆษณาให้กับบริษัท คริสตินนั้นชอบอิซาเบลที่มีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยาน แล้วตอนนั้นเองเคิร์กแฟนหนุ่มของคริสตินก็เดินเข้ามาในบ้าน และเข้ามาจูบเธออย่างไม่เกรงใจอิซาเบลที่นั่งอยู่ด้วยทำให้อิซาเบลถือโอกาสลากลับก่อนเพื่อไปทำงานที่บ้านต่อแล้วในขณะที่อิซาเบลกำลังนอนคิดนานอยู่ในห้องนะครับ เธอก็เกิดคิดไอเดียงานขึ้นมาได้ เธอก็เลยรีบโทรไปหาแดนนี่ เลขาคู่หูของเธอเพื่อให้แดนนี่เตรียมตัวมาพบเธอ พร้อมทั้งกำชับให้แดนนี่ใส่กางเกงยีนรัดรูปตัวเก่งมาด้วย เพื่อจะถ่ายทำโฆษณา แล้ววันต่อมานะครับ อิซาเบลและแดนนี่ก็มาเจอกันตามนัด เพื่อถ่ายทำโฆษณาด้วยมือถือ ซึ่งแดนนี่ก็รับบทเป็นพรีเซนเตอร์ตามไอเดียของอิซาเบล ส่วนคริสตินก็รับโทรศัพท์จากเจเจซึ่งเป็น CEO ของบริษัท ให้เธอไปประชุมที่ลอนดอนสักพัก อิซาเบลก็ได้นำผลงานที่ได้จากการถ่ายทำด้วยมือถือนะครับ มา present ให้คริสตินดู เพื่อที่จะนำผลงานไปแสดงให้กับ CEO JJ ที่ลอนดอนดู แต่ว่าคริสตินบอกให้อิซาเบลและแดนนี่ไปลอนดอนแทน เพราะคริสตินมั่นใจและก็เห็นว่าอิซาเบลน่าจะเข้าใจในคอนเซปต์งานทั้งหมด โดยให้เคิร์กแฟนหนุ่มของเธอเป็นคนพาไปแล้วพอถึงวันประชุมที่ลอนดอนนะครับ อิซาเบลก็ได้เปิดภาพแคมเปญที่ถ่ายทำจากมือถือให้คณะกรรมการดู แล้วมันก็ทำให้เจเจชอบใจมาก จบงานวันนั้น แดนนี่ก็ชวนอิซาเบลไปฉลองความสำเร็จ แต่อิซาเบลก็ปฏิเสธเธอไปนะครับ บอกว่าเธอมีงานยุ่ง เธอขอสั่งอาหารไปกินในห้องของโรงแรมดีกว่า แดนนี่ก็เลยเดินเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะครับ แต่เธอก็ดันแอบไปเห็นอิซาเบลกำลังทานอาหารอยู่กับเคิร์กแฟนหนุ่มของคริสตินอย่างสนิทสนม เธอคิดว่าแบบนี้มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ นั่นก็เลยทำให้แดนนี่รู้สึกข้องใจขึ้นมานะครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่อิซาเบลกำลังมีอะไรกับเคิร์กแฟนหนุ่มของคริสตินอย่างเมามันแล้ววันต่อมา CEO JJ ก็ได้วิดีโอคอลมาหาคริสตินพร้อมกับอิซาเบล เขาชมเรื่องแผนโฆษณาที่อิซาเบลได้ present ต่อคณะกรรมการ คริสตินก็รีบบอกว่านั่นน่ะเป็นผลงานของเธอเอง และพยายามจะแย่งซีนนะครับทำให้อิซาเบลรู้สึกไม่พอใจที่ถูกขโมยผลงานไปต่อหน้าต่อตา เจเจถึงกับเอ่ยจะให้รางวัลกับคริสตินโดยการจะให้เธอย้ายไปประจำที่สาขานิวยอร์กด้วยแล้วหลังจากพูดคุยเสร็จอิซาเบลก็ทำสีหน้าไม่พอใจนะครับแต่คริสตินก็บอกว่าเธอเป็นผู้จัดการก็เลยจำเป็นต้องทำแบบนี้และพออิซาเบลกลับไปทำงานในห้องแดนนี่ก็ได้เอาข้อมูลมาให้และบอกว่าผลงานที่อิซาเบลทำไปทำไมถึงถูกคริสตินเอาไป present จนทำให้ได้หน้าและยังได้ย้ายไปอยู่นิวยอร์กอีกอิซาเบลก็เลยจำใจต้องบอกไปว่านั่นมันเป็นผลงานของทีมนั่นแหละเพื่อให้แดนนี่สบายใจนะครับแล้วแดนนี่นะครับก็ได้เอายอดวิวผู้เข้าดูผลงานโฆษณาของอิซาเบลมาให้ซึ่งยอดวิวมันก็สูงมากแล้วหลังจากวันนั้นนะครับคริสตินก็พยายามเอาใจอิซาเบลด้วยการเปลี่ยนลุคในการแต่งตัวของเธอแล้วก็พาอิซาเบลมาเข้างานสังคมด้วยเธอพาอิซาเบลไปทำความรู้จักกับคนดังในงานเลี้ยงแล้วคริสตินก็ได้พบกับชายสนิทคนหนึ่งซึ่งเข้ามาทักทายเธอแบบถึงเนื้อถึงตัวนะครับตอนนั้นอิซาเบลก็เดินมาเห็นพอดีคริสตินก็เลยรีบแก้ตัวโดยบอกว่าเพื่อนชายคนสนิทของเธอเมาแล้วก็เลยทำแบบนั้นแต่แล้วนะครับเธอก็ได้โผล่เข้ามาในงานเงียบๆโดยที่คริสตินก็ไม่รู้เรื่องเลยเขาได้แอบนัดอิซาเบลให้ออกไปข้างนอกอิซาเบลก็เลยบอกว่าขอตัวกลับบ้านก่อนแต่จริงๆแล้วนะครับเธอแอบไปเล่นชู้กับเคิร์กที่บ้านของเขาทั้งสองคนแอบคบหากันโดยไม่ให้คริสตินรู้แล้วเช้าวันต่อมาที่ห้องประชุมบริษัทหลังจากการเลิกประชุมแล้วคริสตินก็ได้ขอให้อิซาเบลอยู่คุยต่อด้วยหลังจากที่คนอื่นออกจากห้องไปแล้วเธอเข้ามาบอกรักกับอิซาเบลและอยากให้อิซาเบลบอกรักเธอด้วยคริสตินเล่าเรื่องตอนที่เธอยังเป็นเด็กว่าเธอได้ขี่จักรยานกับคอลิซ่าน้องสาวฝาแฝดของเธอแล้วในวันนั้นมันได้เกิดอุบัติเหตุจนเธอสลบไปพอมารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาลพ่อกับแม่ก็ไม่เคยพูดกับเธอด้วยความรักอีกเลยเหมือนกับว่าเธอเป็นคนทำให้น้องสาวตายพอได้ยินแบบนั้นนะครับอิซาเบลก็สงสารคริสตินขึ้นมาสักพักเธอก็ได้เดินเข้ามาในห้องนะครับคริสตินก็เลยขอให้อิซาเบลออกไปก่อนเธอดูเหมือนจะรู้และแค้นระคายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอิซาเบลกับเคิร์กเหมือนกันและพออยู่กันสองคนคริสตินก็เอ่ยปากบอกเคิร์กว่าเธอไม่สามารถช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับบริษัทของเขาได้อีกต่อไปเพราะเธอกำลังจะทำเรื่องปิดงบประมาณทำให้เคิร์กรู้สึกผิดหวังมากนะครับแล้วอิซาเบลก็ได้ส่งข้อความไปหาเคิร์กเพื่อจะขอพบขณะที่เคิร์กเองก็กำลังอารมณ์เสียอยู่นะครับหลังจากที่ได้คุยกับคริสตินอิซาเบลรีบมาพบเขาเคิร์กก็บอกว่าเขากำลังมีปัญหาและคริสตินจะไม่ยอมช่วยเขาแล้วแถมไม่สนใจเขาอีกด้วยแล้วพอเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับเคิร์กก็เลยตัดสินใจบอกเลิกกับอิซาเบลเขาห้ามไม่ให้เธอโทรแล้วก็ส่งข้อความไปหาเขาอีกทำให้อิซาเบลถึงกับซึมไปเลยแล้วต่อมาคริสตินก็ได้นัดชายหนุ่มเพื่อนสนิทมาที่บ้านของเธอขณะเดียวกันเจเจก็ได้โทรมาหาอิซาเบลเพราะโทรหาคริสตินไม่ติดเจเจก็ได้ชมที่เธอทำสื่อโฆษณาออกมาได้ดีทำให้บริษัทมียอดคนมาดูเป็นจำนวนมากแล้ววันต่อมาเจเจก็ได้แวะมาที่บริษัทและก็เรียกทีมงานมาชมแถมยังขอบคุณอิซาเบลแบบออกนอกหน้าจนมองข้ามบอสอย่างคริสตินไปเลยแล้วก่อนจะกลับนะครับเขาก็ได้บอกว่าจะเลื่อนการทำงานที่นิวยอร์กของคริสตินออกไปก่อนแต่จะให้อิซาเบลไปทำแทนในเดือนหน้าแล้วพอเจเจกลับไปแล้วนะครับคริสตินก็หมดอารมณ์และก็รู้สึกเสียหน้าสุดๆเธอไม่พอใจ ที่รู้สึกว่าอิซาเบลทำอะไรโดยไม่บอกเธอเหมือนว่าเธอถูกแทงข้างหลังแล้วขณะที่อิซาเบลกำลังขับรถกลับบ้านอย่างอารมณ์ดีเธอก็ได้โทรเข้ามาหาเขาบอกว่าคริสตินจะไม่ยอมช่วยเหลือเขาและคริสตินก็ไม่มีน้องสาวฝาแฝดด้วยเคิร์กยังแฉอีกว่าคริสตินมักจะพูดให้ใครสงสารเธอเพื่อที่จะใช้ให้คนทำงานให้เคิร์กก็เลยขอร้องอิซาเบลไม่ให้ยอมคริสตินเหมือนที่เขาทำเคิร์กได้ขอโทษแล้วก็อยากจะเจออิซาเบลโดยเขาจะไปเจอเธอที่ออฟฟิศซึ่งอิซาเบลก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปทำงานสักพักเคิร์กก็วิดีโอคอลเข้ามาแต่กลับกลายเป็นใบหน้าของคริสตินที่อยู่ที่ปลายสายแทนมันทำให้อิซาเบลตกใจมากนะครับและวิดีโอคอลยังฉายให้เห็นว่าเคิร์กกำลังเมาแล้วก็อยู่ที่บ้านของคริสตินแล้วคริสตินนะครับก็ได้เปิดวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ขณะที่อิซาเบลกำลังมีอะไรกับเคิร์กและทั้งหมดนี่มันเป็นการจัดฉากของคริสตินเองพออิซาเบลรู้ความจริงเธอก็เสียใจมากเธอรีบกลับบ้านทันทีและด้วยความแค้นและเสียใจที่โดนเคิร์กหลอกมาโดยตลอดทำให้เธอขับรถชนเสาจนแดนนี่มาพบและพาเธอขึ้นไปที่ออฟฟิศแล้วตอนนั้นเองแดนนี่ก็ได้บอกให้อิซาเบลรู้ว่าเธอพบหลักฐานเป็นเอกสารว่าเคิร์กยักยอกเงินของบริษัทไปและคริสตินจะไม่ปกป้องเขาอีกต่อไปแล้วและก่อนที่แดนนี่และอิซาเบลจะเดินมาถึงห้องทำงานนะครับคริสตินก็ได้แอบเข้ามาใช้คอมพิวเตอร์ของอิซาเบลและเขียนอีเมลจาก account ของอิซาเบลในทำนองที่ว่าอิซาเบลอาฆาตแค้นคริสตินที่ประจานให้เธออับอายที่ขับรถชนในลานจอดรถจากนั้นแดนนี่ก็เข้ามาบอกว่าคริสตินจะจัดงานเลี้ยงให้กับพนักงานและขอให้ทุกคนไปร่วมงานด้วยแล้วพอถึงเวลางานเลี้ยงนะครับคริสตินก็สังสรรค์กับพนักงานและทำตามแผนของเธอ เธอเอาวิดีโอที่อิซาเบลขับรถชนเสามาประจานให้ทุกคนเห็นว่าเป็นการทำด้วยอารมณ์ล้วนๆนั่นก็เลยทำให้ทุกคนอึ้งไปเลยนะครับส่วนอิซาเบลก็ทำทีเป็นหัวเราะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเธอก็มานั่งเงียบๆแล้วก็โทรหาหมอหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องนอนของอิซาเบลที่มียาวางเกลื่อนห้องไปหมดเธอถูกคริสตินเล่นงานโดยการเรียกเธอมาต่อว่าหาว่าเธอเป็นคนเขียนอีเมลอาฆาตแค้นถึงคริสตินแต่อิซาเบลก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำตอนนี้อิซาเบลเริ่มมีอาการเบลอๆด้วยฤทธิ์ของยานะครับแล้วต่อมาขณะที่เดินมาที่ห้องเธอก็เรียกแดนนี่เพื่อขอไฟล์บริษัทของเคิร์กพอแดนนี่เอาเอกสารมาให้ก็พบว่าคริสตินเบลอแล้วก็มียาวางอยู่ที่โต๊ะอิซาเบลบอกว่าเธออยากดูบัลเล่ขอให้แดนนี่ช่วยจัดการไปซื้อตั๋วให้หน่อยระหว่างนั้นเธอก็ได้เอาเอกสารของเคิร์กมาเปิดดูแล้วก็เก็บมันเอาไว้ในกระเป๋าต่อมาอิซาเบลก็ได้ไปดื่มชากับทีมงานพร้อมกับแดนนี่ด้วยนะครับเธอกินยาจำนวนมากทำให้ยาตกลงไปทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าเธออาการแย่มากหลังจากที่ถูกคริสตินเล่นงานจนต้องโดบยามากขนาดนี้แล้วตอนนั้นเองก็มียา2เม็ดนะครับที่หล่นไปในแก้วชาของแดนนี่ส่วนอิซาเบลก็ออกไปนอกห้องเพื่อถ่ายรูปกับทีมงานแล้วแดนนี่นะครับก็เข้ามาในห้องของอิซาเบลและแอบชิมยาบนโต๊ะและเอาหน้ากากในลิ้นชักของอิซาเบลออกมาดูแล้วพออิซาเบลถ่ายรูปกับหัวหน้างานในห้องของคริสตินเสร็จเธอก็ถูกคริสตินดึงตัวไว้แล้วก็จูบตอนนั้นเองแดนนี่ก็เดินเข้ามาเห็นพอดีทำให้แดนนี่แสดงสีหน้าหึงหวงขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นคริสตินก็ได้เดินมาที่ห้องของแดนนี่แล้วก็บอกว่าเธอรู้ว่าแดนนี่เป็นเลสเบี้ยนและแอบชอบอิซาเบลอยู่แล้วคริสตินก็ได้ขอให้เธอลาออกจากบริษัทนี้ไป แต่แดนนี่ก็ไม่ยอมลานะครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่โรงละครที่อิซาเบลไปดูบัลเล่ขณะเดียวกันนั้นคริสตินกำลังคุยกับเพื่อนๆเคิร์กซึ่งกำลังเมาได้ที่ก็เดินเข้ามาหาเธอทำให้คริสตินต้องรีบบอกลาเพื่อนๆก่อนและเข้าไปปลอบเคิร์กว่าเธอจะช่วยเหลือเขาแต่ให้เขากลับบ้านไปก่อนเพราะเขาเมามากแล้วจากนั้นคริสตินก็กลับเข้าบ้านแต่ก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับเธอเห็นว่ามีกระดาษแปะไว้ที่หน้าประตูบอกให้เธออาบน้ำแล้วก็รอเขาด้วยแต่จนแล้วจนรอดนะครับเคิร์กก็ยังไม่สามารถขับรถกลับบ้านได้เพราะเขาเมามากเคิร์กเดินกลับมาหาคริสตินที่บ้านแต่ทว่านะครับคริสตินกำลังเดินมารอคู่ขาที่เขียนกระดาษแปะไว้ให้เธออาบน้ำรอแล้วตอนนั้นเองเธอก็ได้ถูกมือมีดใส่หน้ากากของเธอเข้ามาทำร้ายจนตายแล้วคืนต่อมาขณะที่อิซาเบลกำลังนอนอยู่ก็มีคนมาเคาะประตูเรียกเธอตื่นขึ้นมาเปิดประตูอย่างงัวเงียนะครับแล้วที่ด้านหลังประตูก็เป็นสารวัตรบาสที่มาแจ้งข่าวร้ายเรื่องคริสตินที่ถูกฆ่าตายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพอตำรวจเห็นสภาพของเธอก็เลยถามว่าเธอไหวไหมอิซาเบลก็เลยบอกว่าเธอกินยานอนหลับไปทำให้เธอเบลอๆตำรวจก็เลยเอาหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุและพยานคนอื่นมามัดตัวอิซาเบลซึ่งตอนนี้เธอกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคริสตินไปแล้วเธอถูกอัยการสั่งจำคุกเพราะเธอรับสารภาพหมดแต่ทนายความของเธอร้องขอให้พิจารณาสอบสวนใหม่เพราะขณะนี้อิซาเบลอยู่ในสภาพที่เบลอมากๆเพราะกินยาเข้าไปทนายของเธอขอให้ไปค้นหาหลักฐานผ้าพันคอที่บ้านของเธอใหม่อีกครั้งจนกระทั่งไปเจอหลักฐานนะครับเป็นแฟ้มการยักยอกเงินบริษัทของเคิร์กที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีที่สามารถเอาผิดกับเคิร์กได้หลักฐานชิ้นนี้มันมัดแน่นว่าเคิร์กมีการยักยอกเงินของบริษัทแถมยังมีผ้าพันคอที่เปื้อนเลือดของคริสตินตกอยู่ในรถของเคิร์กด้วยตำรวจก็เลยจับเขาทันทีทำให้อิซาเบลรอดข้อหาออกมาได้ต่อมาทั้งอิซาเบลและแดนนี่นะครับก็ทำงานร่วมกันเหมือนเดิมแต่แดนนี่เริ่มแสดงความรักกับอิซาเบลมากขึ้นอย่างเปิดเผยทั้งคู่จูบกันแดนนี่บอกรักเธอเธอคิดว่าอิซาเบลจะต้องชอบผู้หญิงด้วยกันเพราะเคยเห็นคริสตินกับอิซาเบลจูบกันมาก่อนแต่อิซาเบลก็ปฏิเสธแล้วก็บอกว่าแดนนี่เธอดื่มมากเกินไปแล้วแถมยังพยายามบอกให้แดนนี่กลับบ้านพอแดนนี่เห็นว่าอิซาเบลไม่เล่นด้วยนะครับเธอก็เลยเอาความลับที่เธอได้ใกล้ชิดแล้วก็ทำงานร่วมกับอิซาเบลมาแฉแล้วหนังก็มาเฉลยนะครับว่าแดนนี่รู้ว่าการฆาตกรรมคริสตินเป็นฝีมือของอิซาเบลทั้งหมดไม่ใช่ฝีมือของเคิร์กเลยและอิซาเบลก็แกล้งทำว่าตัวเองเบลอยาถึงกับยอมลงทุนวางแผนที่จะรับสารภาพกับตำรวจเพื่อติดคุกในตอนแรกและมาแก้ต่างโดยหาหลักฐานที่เตรียมไว้อย่างแยบยลเพื่อที่จะโยนความผิดไปให้เคิร์กโดยที่เธอเริ่มวางแผนตั้งแต่การสร้างหลักฐานว่าไปดูบัลเล่ในขณะที่คริสตินถูกฆ่าตายแต่จริงๆแล้วอิซาเบลเองแอบออกจากโรงละครมาก่อนแล้วก็มาดักรอโดยใส่หน้ากากของคริสตินแล้วเข้าไปทำร้ายเธอจากนั้นก็ใช้ผ้าพันคอที่อิซาเบลแอบไปซื้อมาใหม่ที่มันเหมือนกับของเคิร์กมาใช้เช็ดเลือดแล้วก็โยนไว้ใต้เบาะรถของเคิร์กแล้วพอเธอได้ฟังแดนนี่ไล่ยาวมานะครับเธอก็ต้องยอมแดนนี่แต่โดยดีอิซาเบลรอหาจังหวะที่จะทำอะไรกับแดนนี่สักอย่างจนกระทั่งมาถึงวันที่ฝังศพของคริสตินทั้งอิซาเบลและแดนนี่ก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าคอลิซ่าซึ่งเป็นฝาแฝดของคริสตินโผล่มาในงานศพด้วย แต่อิซาเบลมองที่รองเท้า เธอก็จำได้ว่ารองเท้าคู่นี้เป็นคู่ที่คริสตินเคยพาเธอไปดู อิซาเบลก็เลยรู้ว่าเธอฆ่าผิดคน คนที่ตายไปน่าจะเป็นน้องสาวฝาแฝดของคริสตินแทน แม้แต่สารวัตรและเคิร์กที่มาในงานศพต่างก็ไม่รู้เรื่องนี้เลย แล้ววันต่อมาขณะที่แดนนี่และอิซาเบลนอนอยู่ ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะครับ ซึ่งดังมาจากเครื่องของแดนนี่ และมือถือเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่เก็บข้อมูลรูปภาพที่อิซาเบลฆาตกรรมคริสติน ซึ่งมันพร้อมจะถูกส่งไปให้กับสารวัตรทันที ถ้าหากอิซาเบลไม่ยอมทำตามที่แดนนี่ต้องการ โทรศัพท์มันดังอยู่นาน อิซาเบลรีบไปรับสายที่สารวัตรโทรเข้ามาหาแดนนี่ แต่สายก็ได้ถูกวางไปซะก่อน สารวัตรพยายามเดินมาที่ห้องของอิซาเบล เขาขอเรียกแต่ก็ไม่มีใครเปิดประตู เพราะว่าสองสาวที่อยู่ด้านในกำลังพยายามต่อสู้เพื่อแย่งโทรศัพท์กัน แดนนี่ถูกอิซาเบลบีบคอจนตาย แต่ก่อนที่จะสิ้นใจนะครับ แดนนี่ได้กดส่งภาพไปให้สารวัตรแล้ว อิซาเบลเดินมาที่ประตูแล้วก็ได้เปิดประตูออก เธอเห็นช่อดอกไม้ของสารวัตรวางเอาไว้ ขณะที่สารวัตรก็กำลังจะกดเรียกลิฟต์แต่ว่ายังไม่ทันที่ลิฟต์จะมาถึงนะครับ เขาตัดสินใจเดินลงบันไดไปเอง เขาก็เลยคล้ายกับคริสตินที่กำลังเดินมายังห้องของอิซาเบล และพออิซาเบลเปิดประตูห้องออกมาแล้วก้มเก็บช่อดอกไม้ คริสตินก็ไม่รอช้านะครับ เธอจัดการใช้ผ้ารัดคออิซาเบลทันทีจนแน่นิ่งไป แล้วหนังก็ตัดมาที่อิซาเบลตกใจตื่นขึ้นบนเตียง และข้างๆก็มีศพของแดนนี่นอนคว่ำหน้าอยู่ แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้สื่อถึงความรักความริษยาและการอาฆาตแค้นได้อย่างสนุกและน่าติดตาม แต่สุดท้ายเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นผลดีกับใครเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของคริสติน อิซาเบลหรือว่าแดนนี่ แล้วหนังก็ยังสะท้อนให้เห็นด้านมืดที่มีอยู่ในจิตใจของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี แล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ